สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาต่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทาบกิ่ง อันนี้คือยอดไข่ตึกที่เราเลือกมาครับ อันนี้คือต้นตอ น่าจะเป็นมะม่วง ต้นนี้น่าจะเป็นอะไรวะทวายเหรอไม่ทวายก็เขียวแล้วครับเราก็จะเลือกข้างตรงนี้ทีนี้ตัดตรงนี้ออกนี่ฮะ ดูว่า ข้างในมันเรียบดีแบบแสะตรงนี้ออก แล้วก็เฉือนอันนี้เป็นปากฉลาม เฉือนเสร็จแล้วเสียบ แนบฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปกติจ้างเขามาต่ออย่างเดียวครับ จ้างเขามาทาบอย่างเดียวนี่ลองทำเองดูครับ พันพันครับไม่ต้องเลย ประมาณนี้ครับ นี่เสร็จแล้วพอครบสามสิบวันทักสามสิบวันเราก็มาดูมันแตกยอดเราก็ต้องมาตัดออก